สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งตาอ้นอะไรเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเอาขนมให้แม่ย่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนี่เด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดขนมหวานนี่เนาะอ้นนี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขนมเพิ่นเฮ็ดที่เพิ่นเฮ็ดหวาน
อ้นบ่ได้ไปเด้อให้กะหน้าเอาไป
เออ
สิแบ่งเฮือนละสิบห่อเพราะว่า เราก็เอาไว้ให้เด็กน้อยกินแน่
อืม
ได้แบ่งเฮือนอันแม่เฒ่าน้อยเจ้าแน่
เออสิแบ่งให้อีแม่แล้วก็แม่ซีแล้วก็แม่เฒ่าน้อย
สิเฮ็ดขนมมันใส่ไส้เลยพี่น้องค่ะมันบ่เป็นแบบคือกระเจ้า มันก็เลยเป็นขนมเทียน
<laughs> ขนมเทียนเนาะ
ขนมเทียนห่อแบบนี้บาดนี้
อ่าบ่เป็นหยังอ้น เตย
เฮาก็
เตยเจ้าเอามาเอามาวานเนี่ยเนาะ
เออ
อ๋อ ขนาดก็ยังบ่ทันลองซิเบิ่งพี่น้อง
บ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดครั้งแรกเฮ็ดบ่เป็นว่าง่ายๆจ้ะ
เพิ่นก็สิให้แม่ย่าไปสองหลังคาเรือนเนาะ
สองสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อืม
เฮือนละสิบห่อได้
อ่า นี่แม่ปู่
เพื่อให้แม่ซีกับแม่เบียงเด้อพี่น้องเด้อ
วานนี่ก็ลิ้วไปฮอดเรือนพี่น้องเอ้ยรถก็น่าก็บ่ได้เอาลงให้ แม่นเอาลงกับนางน้อยบ่วาน
สาม
ย่างเทิงๆเทิงๆมาเรือนเอา
ห้า
น้าๆเมียโตมาวะ ว้าว แม่นอีหลีนะ
แปลกประหลาดบอก
บ่เล่นเออแปลกอยู่ อ๋อไปเอาเตยฮอดพุ่น
เอา ตัวนี้ไข่แน่อยู่พี่น้องแซ่บอยู่ แต่ก็แซ่บเลย
อ้าวซุมเจ้าแบ่งกินแล้วบ่ล่ะพอกันอยู่บ่อ้น
เอาไปซึ่งเลย
ฮะ อันนี้เจ้ากับแม่เฒ่าน้อยบ่นี่
ในเฮือนแล้วแม่เฒ่าน้อยเขาก็หายแล้ว
ให้ไปแล้วบ่
อืม
อ๋อ อันที่เพิ่นแบ่งกินอยู่
จะเอาเมื่อพุ่นเฮือนละสิบห่อ
อืม
แต่มันอันมันดีอย่างหนึ่งมันหอมกะทิหอมหยังมันก็นิ่มอยู่พี่น้องแต่เฮ็ดขนมใส่ไส้อะไรเฮ็ดบ่เป็น
อืม
มันก็เลยเป็นขนมเทียนโอบอัน แป้งกะทิ
ไปกะทิ อ่าเรียบร้อยเนาะ
ก็เลยได้ห่อแบบนี้ที่จริงก็
คนละเฮือนหลังคนละสองหลังเฮือน
ห่อแบบจ้วยๆที่จริงนะขนมเทียนนะ
อ่า
อันนี้ห่อแล้วนี่ง่ายกว่าห่อตัวอยู่เลย
โอเคโอเคเฮ้ย อันนี้กับ ปู่เอาให้เด้อพี่น้องเด้อ
อืมของลุง
มาข้อ
แต่ก็แซ่บอยู่ถึงว่ามันสิบ่ถูกสูตรก็แซ่บอยู่เด้อบอกหญ้านำ
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวกินมึงดู
นี่พี่น้องเนาะ มาลองซีมเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่อ้นมันก็สิกำการซีมเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่เด้มันก็งามอยู่เด้
นี่พี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้
อืม ขนมใส่ไส้มันก็คือๆอยู่ได้ค่ะ บ่คือปานใดคือๆอยู่
<laughs> คือมันคือ
อืม มันก็นิ่มๆบอกว่าอยากให้เจ้าชิม
ซีมเบิ่งก่อน ซีมเบิ่งพี่น้องเอ้ย อืม
แซ่บบ่ หอมหวาน นิ่ม
แซ่บอืม
สรุปแล้วคือแซ่บ
แซ่บ
เออ
แซ่บเลยพี่น้องเด้อ แม่นแซ่บอลินเด้อแซ่บอลีพี่น้อง
เพิ่นเว้าให้ข้อยว่าเสียสูตรไทยเบิด อันมีเม็ดหนึ่งดอกว่าข้อยเลย
ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยสิให้ซุมเพิ่นซีมเลยพี่น้องเอ้ยขนมใส่ไส้เด้อพี่น้องตาอ้นเฮ็ด
ดีพี่น้องเด้อยังเช้าอากาศเย็นได้มื้อนี้ได้
แม่ซีพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาผมเนาะ
สบายดี
โมนี่หลุด
ก่อน
ไอ้เดียวแม่ไม่น้อง คน
พาเพิ่นนี่ก็เอาขนมใส่ไส้มาให้ทงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เออ ลูกชายเอาขนมใส่ๆมาให้กินเด้อมื้อนี้เด้อ
สีเบิ่งแม่สีสีเบิ่งก่อนสีเบิ่งก่อน
แซ่บ
สีเบิ่งก่อนกลางคำใหญ่ดู
อืม
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บ
แซ่บเลย
ขายดี
บางคนเขาอะ
อืม
อันนี้ก็ลองมาได้อพี่น้องเด้อ
ลองมึงก่อน
ลองเบิ่ง
แซ่บไปขายกัน
ของตาอ้นพามาสีเบิ่งเด่น สิไปให้แบ่งให้แม่ทงหนึ่ง
ผักอะไรนะ
แซ่บเป็นบ่
แซ่บแซ่บโอ้ขายดีเด้อขายเอ้ย
ทุกคนออกมาเสียงเดียวกันเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ
อร่อยอร่อย
ให้
สองพันนะฮะเด้อ
ผักแล้วผักแล้ว
แซ่บเนาะเราเห็ดผักกะลิอันนี้ฮะ กูเห็ดเป็นกูแซ่บได้
เอาขอบคุณอะไรกันนะเอ้ย
ตอนนี้เบิดเลยเนาะ
เด้อสบายดีทุกคนเด้อพี่น้อง
ร้านก็เป็นไข่พี่น้องนี่ก็
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไข่ออกตุ่ม
ยังเลยนะไข่เพราะว่าเจ้าไปบงหงมอง
บ่เอาผม
เนาะ
แซ่บ เออแซ่บเด้อแซ่บบ่ทางนี่ โอ้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อบ่เสียรสชาติไทยเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็ไม่เสี่ยวได้
บางคนว่าเออ
ไม่เสี่ยวอยู่เส้นน้อยๆ
ออกมาว่าย่านมันเสียรสชาติไทยเด้อพี่น้อง
ป้าสตุก ป้าสตุก
สตุกแหละ
อืม
ป้าป้า
เออ
ป้าสตุกได้หมูสจุน เคยมาอืม
แซ่บเบิด แซ่บบ่แต้ม
สบายดีไหมสบายดีอานาขอบคุณหลายเด้ออานาใหม่ต้ม
ขอบคุณคุณแม่
<laughs> อย่าเอาไปนะ ตอนนี้ก็ให้พอลองเด้อพี่น้องเด้อ
ฝีมือลูกไผ่นี่เบิ้ง
ยิงลูกสะใภ้
ให้แซ่บเลย ซีมึงแล้วก็หนึ่งกระแซ่บเลย
แซ่บอยู่บ่
ผักอยู่
แซ่บเด้อพี่น้อง
ไม่เคยกินสิบ่หมด
หมดแล้วขนมใส่ไส้เลย
เขาเห็ด
อบใบเตย
มันบ่คือกัน
ใส่ใบเตยนั่นบ่นี่
อืม
โอ้ยเราใส่ใบเตยก็มันขาดอ้า
ตอนนี้ก็ให้ให้ร้านซีมเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่ หากะอมซื่อๆได้อพี่น้องนี่
ใช่หมวก
อืม
แซ่บบ่
แซ่บบ่ก่อน
เธอกินจะติดคางคุณดูกัน
ตอนนี้ก็ได้ขนมเลยต้นนี้มาตอนแม่พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
เอามา
อะเด้อสบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้ก็น่ากะหาก็มาหอดเฮือนแม่ <laughs> พอดีเลย
ซีเมืองขนมใส่ไส้สูตรลูกไผ่ซีเมืองดุลิ
โอ้
แซ่บอยู่บ่นี่
แต่สิแซ่บอยู่ดอกอัน
โอ้ห่อไปเลยบ่นี่
เออไว้นั่นล่ะ
ห่อบ่
เอาไปจิ้ม
ใจมันมีอีหยังแหน่ลูก
สไตล์การห่อเด้อพี่น้องเลย
จักแม่กินได้หรือบ่
<laughs> ได้มันเป็นยังของหวานแม่
ของหวานใส่มะพร้าวบ่ลูก
ซิมเบิ่ง เออ
มะพร้าวสดบ่หรือกะทิ
อบกะทิบ่กะทิแหละกะทิก็มีอยู่แม่
อืมแป้งนุ่มเนาะ
นุ่ม
อืม เอาสมแป้งได้เนาะ
โอ
แซ่บแซ่บพี่น้อง้เอ้ย
ตาอุ่นเห็ดเป็นตาแซ่บแท้ลูก
ถือว่า ถือว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อวานนี่มา
แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาสมแป้งได้แป้งนี่นุ่มเนาะ
เจอกับแม่อยู่ปั๊มน้ำมัน โอ
คืออี้แม่เห็นเนาะ
บ่แล้วอันนี้ก็คือต่างเนาะโอ้ยอยากคือขนมหน้านวลบ่จักลูก
อืม
อ่า
แม่นหน้านวลบ่นี่
แป้งนุ่มพี่น้อง
แป้งนุ่มฟังนี่ว่ะ
คือเป็นเห็ดแท้เนาะ
คนเห็ดบ่เป็นนะแป้งแข็งพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แม่นแหละ
ทางอายเพิ่นก็แซ่บเลย
เพิ่นก็สิเคยเฮ็ดมาก่อนนั่นแหละเพิ่นยังเฮ็ดได้นี่
ซิเบิ่งแม่
ที่แม่บอก
อืม
อืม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 โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
อืม
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บอืม
ทุกคนออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแซ่บ
เหมือนเหมือนเหมือนหน้านวลพี่น้อง
หน้านวลเด้อเนาะ
อืม
เงินหน้านวล
อืม
อิหยังคือหน้านวลน่ะ
เอาขนมหน้านวลน่ะเด้แบบข้างนอกมันแบบเหมือนเหมือนกันแต่ว่าทางใน
อ๋อ
แบบ
ต่อไปก็ อ้ายก็ตักทรายเด้อพี่น้องเด้อ
ตักทรายแล้วเลย คือว่าสิไปถมปูนเลย
เออ
ตั้งเสาตีนเสานะแต่ย่านมันบ่อยู่นะย่านฝนลมมาช่วงนั้นมันอยากลมแห้งเลย
เออ เออ โอเคโอเค
ตั้งเสาแล้วก็สิเทตีนเลยนะประมาณสอบหนึ่งแหละ บ่หลายมัน
อืม แม่สีก็เบิดเลยเนาะแม่สีเนาะ
เบิดแล้ว
เบิดเลยพี่น้องขนมใส่ไส้
โอ้แซ่บขนาดเลย
ย่างตับ
ขึ้นฮอดเลยเด้อ
คิดฮอดเด้อเด้อ
กินขนมแซ่บขึ้นฮอดกันเลยบาด
อ้าวเขาก็มาเบิ่งหน้างานเฮาก่อนพี่น้องวันนี้ ก็น่าก็สิย่างไปเบิ่งเลยพี่น้องเลย เอาสอบหนึ่งเด้อเด่น สอบหนึ่งเฮาสิตั้งเลยพี่น้องบัดวานเฮาเทไว้แล้วเฮามีตาเฮาสิตั้งแล้วเฮาสิดิ่งแล้วก็เทคุมเลย นี่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อ่ากับคนเอาปูนเอาบัดเนาะสิเตรียมเทเลยพี่น้องเอ้ย แม่ก็ว่าแซ่บ บางคนว่ามีคอมเมนต์มาเนาะว่าคอมเมนต์ให้เมียว่า เสียรสชาติไทยหมดว่ะด่าตาอ้นนะพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือกันพี่น้องสูตรนี่ก็
มันแบบหวานมันเด้หวานมันคักอยู่
นุ่มเนาะ หวานมันเนาะ แซ่บเนาะ
อืมครับ
มันก็บ่เสียรสชาติไทยเด้อพี่น้องเด้อก็พอกินได้อยู่แซ่บ คนออกมาเสียงเดียวกันเลยก็แซ่บ แต่แซ่บบ่แซ่บเบิดเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
คลิปนี้ก็น่าก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชม ช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง